อ่าสวัสดีครับวันนี้พบกับพงษ์บรรณา Channel วิถีชีวิตและการเดินทาง วันนี้เราจะมาทำอ่าเขตของรั้วที่เราจะทำโคกหนองนานะครับเดี๋ยวจะฟันกิ่งไม้แล้วเพื่อจะปักแนวเขตแล้วก็ถึงเวลา ทำร่องน้ำหรือว่าคู โคกแล้วก็สระ จะได้รู้ว่าแนวเขตเป็นยังไงไปโอเค ไม้นี่เราก็จะเอาไปตัดนะครับไปตัดแล้วไปปักหลักเขต เพื่อเวลาเข้ามาขุด จะได้รู้ตำแหน่งว่า ขุดขนาดไหนไปโอเค อ่านี่นะครับคือบริเวณที่เราจะทำเขตนะครับ บริเวณนี้แหละ แต่แนวรั้วนู่น แนวรั้วฝั่งนู้นนะครับ ที่เห็นเนี่ย ยาวลงไปนู่นเลย ยาวมาฝั่งนี้ครับ จนสุดนู่นแหละ เขตบ้านนู่นแหละ นู่นแหละ เขตตรงนู้น ยาวไปนู่นเลย อยู่สองทางนะครับ นี่ก็ ส่วนที่จะทำเป็นโคกหนองนาบริเวณแถวๆนี้ครับบริเวณนี้ แล้วก็จะมีคลองนี่อยู่โซนต้นตาลนะครับ คือต้นตาลนี่จะเอาเป็นเกาะเกาะกลาง นะครับ ทำเป็นเกาะในกลางแล้วคลองล้อมรอบ บริเวณนี้ก็ต้นไม้ก็จะเอาไว้ทั้งหมด ครับเนี่ยเขตตรงนี้แล้วก็ถึงต้นไม้ใหญ่ ไม้ใหญ่ฝั่งนู้นโซนฝั่งนู้น อ่ะโอเค
สามเมตรนี่นะ
ฮะ
สามเมตรเหรอ
สามเมตรเนี่ย
นี่ นี่เองจะเอาไว้สามเมตรครึ่งเหรอ
อืม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็หยุด ไปต่อไม่รอแล้วนะ ตรงไหน เอาที่กล้องเราเดินตามมา อันนี้ก็เป็นสวนตัวเองนะครับไม่ใช่สวนคนอื่น เห็นมาฟันไม้ยูคา ไม่ใช่สวนคนอื่นนะครับสวนคอ อันนี้จะเป็นฝั่งถนนนะครับเนี่ยบริเวณตรงนี้ นี่ ทิ้งถนนไว้ประมาณห้าเมตร เนี่ยฝั่งนี้ครับแล้วก็ ยิงระนาบข้างไปฝั่งนี้ครับ อีกเนี่ยฝั่งห้าเมตร แล้วคลองก็จะอยู่บริเวณตรงนี้ อันนี้ครับบริเวณที่ ได้วัดเอาไว้แล้ว นี่อันนี้คือถนนจะโค้งไปฝั่งนี้ ฝั่งนู้นจะเป็นสระนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นคลองเป็นตัวยู เป็นเกาะอ้อมของต้นตาลต้นไม้ฝั่งนั้น ฝั่งนู้นจะเป็นคลองไส้ไก่นะครับคลองเล็ก เพื่อให้ความชุ่มชื่นให้น้ำมันไปถึงบริเวณนี้ก็เป็นตัวยูกลับมาคืนฝั่งนี้ก็จะเป็นสระน้ำแรงใหญ่อยู่แล้ว อันนี้คือ แผนคร่าวๆของโคกหนองนาโมเดลนะครับ เดี๋ยวค่อยดูตอนที่ เขามาขุดให้ว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้คือ นำเสนอก่อนว่าจะแนวทางของเราจะทำยังไง รูปร่างยังไงนะโอเค นี่ครับทางที่เราจะทำเป็นซุ้มนะครับซุ้มทางเดิน บริเวณตรงนี้ แล้วก็ฝั่งขวามือนะครับของท่านผู้ชมที่ เป็นแปลงนาเราก็ จะทำเป็นถนนอีกห้าเมตร นี่ อันนี้ต้นต้นตาลนะครับ เนี่ยต้นตาล นี่บริเวณตรงนี้ เราก็จะทำเป็นคลอง อ้อมนะครับเป็นเกาะ เป็นเกาะในกลางต้นตาล นะครับ เนี่ยบริเวณนี้แหละ อ้อมต้นไม้อีกต้นหนึ่ง คือให้น้ำแหล่งน้ำมันไปถึงนะครับเนี่ย อันนี้ต้นไม้แล้วก็โซนตรงนู้น นะครับ ถึงต้นต้นตราดนะต้นตราดเนี่ยลักษณะยังไง จะมาถึงนี่ครับ ต้นตาลอีกต้นหนึ่งเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นเขต อันนี้ก็จะเป็นสระนะครับ ที่มอเตอร์ไซค์จอดนี่แหละเขียวๆนี่แหละโซน โซนฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นแปลงนานะครับเอาไว้ปลูกข้าว ก็อยู่ประมาณสักเกือบสองไร่อะ ประมาณนี้ จะติดถนนสาธารณะอยู่ด้านหน้า ฝั่งนี้ครับถนนสาธารณะ เห็นไหม เสาไฟถนนคอนกรีต อันนี้ก็จะทำเป็นแปลงนานะครับเอาไว้ปลูกข้าว แล้วก็ชมกันว่าตอนเขามาขุดรูปร่างจะเป็นยังไง อ่าอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เรามา ทำเขตให้ รถเขาได้จกรู้ว่าเขตเขตเราจะเอาตรงไหน เราคอยดู ว่าตอนที่จกได้เกือบได้รูปได้ร่างแล้วจะเป็นยังไงอ่ะโอเคครับ จะเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับผม โอเคสวัสดีครับ